ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตดาวเตะชื่อดัง แนะนำหนึ่งแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้หาสโมสรใหม่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของทีมชาติอังกฤษแนะนำให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหาสโมสรได้แล้วหลังเจ้าตัวไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของสโมสรอีกต่อไปสำหรับแม็กไกวร์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่สามนัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ล่าสุดก็นั่งเป็นตัวสำรองในเกมที่ต้นสังกัดบุกไปเอาชนะวูแฮมตัน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยกว่าจะถูกส่งลงมาก็ท้ายเกมแล้ว และเชื่อว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการหาทีมใหม่ ถ้าผมเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ผมคงจะมองหาทีมใหม่ ตั้งแต่ตอนนี้เลยเอริกเทนแฮกกำลังแสดงให้เห็น โดยการเลือกทีมของเขาว่าเขาจะไม่เป็นหนึ่งในสองหรือสามเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปของสโมสรแห่งนี้ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย